พอดีเมื่อวานลงคลิป แนะนำวัตถุมงคลปี 2566 ไปนะครับ เสร็จแล้วก็มีเวลาก็พอมานั่งไล่ดูรายการวัตถุมงคลปี 66 ของวัดโฆสิตารามดูดีๆ โอ้โห ไอ้แม่ยิ้ม เขามีสร้อยกระดูกด้วยนี่ว่า แล้วราคาไม่แรงเลยนะ มันถ้าจำไม่ผิดเหมือน330หรือ350 บาทเองอะ โอ้โห พลาดไปเลย ไม่งั้นแนะนำไปแล้ว นะก็เลยมาเก็บตกให้ นะครับ ก็ ถ้าใครไปวัด นะมีโอกาสไปวัดนี่โอ้โหถ้าคุณได้มานะ คุณนอกจากคุณเก็บไว้บูชาเองแล้วถ้าพอแบ่งปันให้ตาสิทธิ์ได้ถ้าคุณบวกไม่เยอะนะ ตาสิทธิ์ฝากเส้นหนึ่ง คอมเมนต์มาบอกได้เลย เอาจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะนั่นของดีเลยนะน่ะนะ คุณได้มาแล้วเท่ากับ ถ้าคุณไม่ใช่สายสะสมนะแล้วก็ไม่ใช่สายค้าขายพระด้วยนะ คุณเท่ากับว่าคุณปิดฉากเลย พระทั้งกองคุณไม่ต้องเอาเลยก็ได้ถ้าคุณยกเว้นว่าคุณชอบพระไอ้อย่างอื่นด้วยนะของปีนี้นะ ไอ้อย่างที่บอกถ้าคุณจะเลือกเอาสักชิ้นนะ คุณได้สร้อยเส้นเนี้ย ก็เอาสร้อยเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเครื่องปีนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็ เช่นคุณอาจจะมีวัตถุมงคลรุ่นอื่นของหลวงพ่อเช่น <coughs> เอาอะไรดีวะที่ไม่ราคาไม่สูง เอาสมมุติว่าสมอเก้าก็ได้หรือว่าพระศิวลี ของปีย้อนหลังไปก็ได้หรือว่า อาจจะเป็นพิธีนอกวงนอกวัดที่หลวงพ่อท่านไปร่วมพุทธาภิเษกที่คุณมีอยู่แล้วหรือว่า ถ้าคุณไม่มีก็เน้นไปที่ราคาเอื้อมถึงอะที่พอหาแท้ๆบูชาได้ง่ายๆก็ มีเยอะแยะไปนะครับที่ เขาไม่ได้ปั่นหรือว่า เรายังพอเช่าหาบูชาได้เน้นแท้ๆ หรือจะไปห้อยร่วมกับวัตถุมงคลของวัดอื่นครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ได้เหมือนกันนะอย่างที่บอกอะ ด้วยพลังจิตขององค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยองค์เดียวเนี่ยเหลือแร่ นะครับ ไม่ได้หมายความว่า พระเกจิที่มาร่วมแต่ละพิธีไม่เก่งไม่ศักดิ์สิทธิ์อันนั้นไม่ใช่นะ แต่ความหมายก็คือว่าเฉพาะ นะครับพลังจิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยเนี่ยที่แผ่ปกคลุมวัตถุมงคล ในแต่ละปีที่องค์ท่านมา อธิษฐานจิตเนี่ยโอ้โห คุณจะเอาศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนไม่เชื่อคุณไปถามพวกที่เขามีญาณทิพย์มีญาณวิเศษสามารถสัมผัสได้จริงอะแต่ไม่ต้องมาถามตาสิทธิ์นะตาสิทธิ์ไม่ได้มีตาในอะไรขนาดนั้นนะตาสิทธิ์มีแต่ตาต้อกับตายาวเนี่ย ยาวก็เสือกไม่ยาวธรรมดาด้วยยาวยาวยาวไม่รู้มันจะยาวไปไหนเนี่ย แล้วตาต้อโคตรคันเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปมันจะมีรีวิวพระเครื่องเลยนะบางทีจะสิทธิ์ไปประมูลมาจากในกลุ่มเนี่ยบางทีเราอยากได้องค์เดียวเนี่ยเขาไม่ให้พวกเราประมูลบางทีเขายกเขาไม่แยกเนี่ยอย่างสมัยที่เปิด สมเด็จสมอเกล้าเนี่ย เดี๋ยวจะสิทธิ์จะรีวิวพระสมเด็จสมอเกล้าแบบ ลีลาที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะเนาะไอ้ข้อมูลเด็กๆแบบชาวบ้านนะไม่ใช่สไตล์ตาสิทธิ์นะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่ามันมีดียังไงไม่เหมือนชาวบ้านเขาแน่นอนนะครับแล้ว ไม่เอาความงมงายนะครับเอาเหตุเอาผลว่าทำไมสาเหตุอะไรถึงได้น่าบูชา นะครับแล้วมันจะมี FC อยู่คนหนึ่งนะชื่อเนี้ย ขึ้นชื่อไปให้เนี่ยอ่านไม่ออกชื่ออะไรเนี่ย นะ รู้สึกว่าจัด FC ตาสิทธิ์ตัวจริงเลยมาเม้นทุกคลิปเลย ชอบมั่นไซ ถามหน่อยมีสมอเก้าหรือยังนะตอบคอมเมนต์มาถ้ามีก็จะได้เอารุ่นอื่นให้ นะ ถ้า จะได้เอาสมอเก้าไว้แจก FC คนอื่นเขานะช่องนี้ไม่ได้ขายพระมีพระไว้แจกเท่านั้นบอกโกงใครเป็น FC มั่นไซเดี๋ยวพระแจกพระเลย แต่การแจกมันก็ต้องมีกติกามารยาทนะไม่ได้แจกทุกคนนะไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ